สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะพามาพบกับ เครื่องตัดหญ้า อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็น product ใหม่ของทางมาเท่นนะครับ รุ่นนี้มีชื่อว่ามาเท่น230นะครับ อันนี้เป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการนะ คือตัวเนี้ยเป็นตัว ที่ทำขึ้น มาให้พี่น้อง แฟนๆชาวไทยได้ใช้ก่อนอันดับแรกเลยนะฮะ เป็นเครื่องเบนซิน2จังหวะ 23 ซีซีครับคุณผู้ชมครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวอย่างละเอียดให้ดูนะฮะ ตัวนี้ น้ำหนักค่อนข้างเบา ตัวโมเดลแรกตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นลานดึง ปกติ ลานดึงปกติของ 23 ซีซีเนี่ย จะไม่ค่อยหนักนะครับไม่ค่อยหนัก ก็คือแม่บ้านก็ดึงได้ผู้สูงวัยก็ดึงได้นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นิดนึงครับนะฮะอันนี้ต่างจากของญี่ปุ่นนะ มาเท่นจะทำตรงนี้เป็นกลมๆนะครับสังเกตข้างในครับเสื้อ จะมีรูเห็นไหมฮะ อนาคตก็คืออาจจะมีเรื่องของ วาล์วลดกำลังอัดนะครับ หรืออาจจะพัฒนาเรื่องของ ลานสตาร์ทเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ นี่คาบู นะครับก็จะเป็นลูกยางแยกใหญ่นะครับก็เป็นลักษณะของคิวริสึทั้งหมดนะครับ นี่สายน้ำมันก็จะออกมา3เส้น มีตัววาล์วระบายถังอยู่ตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าตัวนี้เป็นฝาปิดสนิทนะ สามารถเอียงตัดตะแคงตัดตีลังกาตัดได้เลยนะครับ ส่วนหางนี่จะเป็นสเปคของมารุยาม่าครับ นะฮะ ตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะยางออกสไตล์มารุยาม่าเลย นะครับกระบอกเป็น24มิล7ฟัน นะครับ24มิล7ฟันเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตใครที่ใช้มารุยาม่าก็ดีใช้ หลายๆรุ่นเลยนะฮะตัวนี้รวมถึงตัวนี้ด้วยเนี่ย จะเป็นทานากะเป็นมารุยาม่าเป็นมิตซู นะฮะคาวานี่ฮะสามารถเบิกหัวเกียร์รุ่นนี้ไปใส่ได้เลย งานดีมากนะครับผมแกะดูแล้วแหละนะครับผมยังบอกว่าผมชอบหัวเกียร์รุ่นนี้นะมากเลยเห็นไหมครับ นี่อารมณ์มารูเลย ถ้วย อันนี้แผ่นรองใบมีดนะก็คือมีน็อตหลบอยู่ข้างในด้วยครับ มันจะดีกว่าแผ่นรองใบมีดใหญ่ๆที่เป็นเหล็กแต่นี้เป็นหล่อขึ้นรูปมาเป็นอลูมิเนียมมาเลย ส่วนคันเร่งครับ คันเร่งเนี่ยจะเป็น2 step นะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ นี่ นะครับ2 step เนี่ยมันปรับตั้งยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อันนี้เป็น step แรกก็คือเร่ง มันจะเร่งอาจจะเร่ง 30% 40% แล้วแต่พี่ปรับตั้งนะครับส่วนตัวนี้จะเบิ้ลเร่ง 100% นะครับ กดคันนี้เข้าไปนี่ปุ๊บนี่เร่งเต็มกำลังเลยนะฮะ 100% เลยนะฮะทีเนี้ยเราอยากได้ตัวยาวเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์พี่ก็ปรับตรงนี้นะ คลายตรงนี้ออกก่อน ปึ๊บแล้วก็หมุนตรงนี้ หมุนตรงนี้หมุนเข้าเห็นไหมครับมันจะเริ่มวิ่งออกมาเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วแต่ความถนัดนะอยากได้เร่งสัก 50% ก็ปรับตั้งเอาอยากได้เร่ง 30% ก็ปรับตั้งเอา ครับส่วนตัวเล็กนี่คือเบิ้ลเรียกรอบได้เลยนะฮะ 100% เลย ประมาณนี้น้ำหนักโดยรวม4โลกว่าเองนะฮะไม่มากฮะไม่มากครับ4กิโลกว่าๆฮะ ของแถมก็จะเป็นเรื่องของใบมีด12นิ้วญี่ปุ่น สายสะพายบ่าเดี่ยวแล้วก็ชุดเครื่องมือแล้วก็กระปุกผสมน้ำมัน เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงแรกดูนะฮะ ลองเติมน้ำมันดูนี่คือ การเติมน้ำมันครั้งแรกครับของเจ้า อันนี้สติกเกอร์ก็ไม่ใช่ของตัว Final นะคือยืมมาติดก่อน รีวิวเครื่องให้พี่ๆดูก่อน ดูแฮนด์ฮะเห็นไหมครับเยื้ององศาครับเพื่อให้มันง่ายต่อการตัดหลายคนชอบแฮนด์แบบนี้นะครับเขาบอกว่ามันสะดวกสบายแล้วก็ องศามันได้นะครับ เติมน้ำมันลงไปปั๊มแยกครับ ปั๊มแยกจนรู้สึกว่าตึงมืองัดโชกขึ้น เสียงนุ่มนะฮะ เสียงค่อนข้างนุ่ม ลอง กด เอาใหม่ครับ เร่งนิดนึง อันนี้ standard ลองเร่งดู โอเค ดึงใหม่ครับ โอเค เดี๋ยวลองไปตัดดู นี่เป็นอีกตอนหนึ่งนะครับที่เราจะ นำตัวเจ้า230ของมาเท่นนะครับ มาลองตัดดูนะครับตอนนี้ผม ใส่กับใบสามแฉกผอมนะใบสามแฉกผอมเนี่ยจะนิยมมากในฝั่งยุโรปนะฮะ ตัวนี้เป็น เส้นผ่าศูนย์กลางคือ10นิ้วนะครับหนา3มิล ครับเป็นใบสามแฉกซึ่งเป็นแบรนด์ของอารานิกนั่นแหละ ใช้ได้2ด้านเหมือนกันนะครับ กับตัว มาเทน230นะครับกับพื้นที่หญ้าแบบนี้ หญ้าแบบทึบๆแบบนี้นะฮะเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ หญ้าทึบๆเลยนะฮะเป็นลักษณะหญ้าแบบ เหนียวๆนะเราจะได้ลองให้ท่านดูว่า ถ้าตัวนี้ตัดพวกนี้ได้สบายนะหญ้าบางท่านหญ้าอาจจะเล็กกว่าเราอย่างเงี้ยก็ตัดสบายแน่นอน เดี๋ยวลองดูฮะ คันเร่งเป็น2ระบบนะฮะแบบ เทอร์โบนะฮะ ตัวอันนี้คือปรับตั้งนะฮะปรับตั้งให้มันเหมาะกับงานของตัวเอง นี่ใช้ตัวยาวนะครับคือเร่งปกติก่อนนะฮะ เร่งปกติก่อนยังไม่ได้กดเทอร์โบนะครับ สำคัญใบมีดให้คมนะครับคุณผู้ชมครับใบมีดต้องให้คมนะครับ นี่กดประมาณ 50% เราใช้คันเร่ง 50% นะฮะ ถ้าใช้ลักษณะนี้มันจะประหยัดน้ำมันมาก กับหญ้ารกทึบนะฮะ สังเกตนะฮะเขายังใช้ธรรมดาอยู่นะอันนี้เทอร์โบแล้ว ลองตัดแบบเทอร์โบดู ลองตัดแบบเต็มกำลังรอบดู นะฮะต่อไปก็จะเป็นการตัดแบบเต็มรอบนะฮะเต็มรอบเร่งเลยนะฮะ โอเค หญ้าไม่พันหัวเกียร์ได้ไหมฮะเพราะว่าหัวเกียร์มีแผ่นกันหญ้าพันมาให้เรียบร้อยนะครับในชุด พี่จะได้มั่นใจนะครับว่าเครื่องเล็กมันตัดหญ้าหนาๆได้ เพราะบางท่านแบบกังวลใจว่ามันจะไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราทำรีวิวให้ดูเลยกับหญ้ารกๆเลยนะฮะ สบายๆ เนาะ น่าจะตอบโจทย์พี่ๆ FC พี่น้องชาวไทยนะครับที่เป็น ชอบเครื่องตัดหญ้าของแท้แต่ในราคาคนไทยแล้วก็ มีรับประกันด้วยนะสินค้ามีประกันเป็นปีนะครับตัวนี้เป็นสเปคส่งต่างประเทศหมดเลยนะครับ รับรองครับใช้จนคุ้มเลยฮะ ราคานี่เดี๋ยวเราเคาะให้อีกทีหนึ่งนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้มีโอกาสเราจะอัปเดตสินค้าใหม่จากทางมาเท่นให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ